ชมพู่ตอนเก้าโมงยี่สิบ ตอนเช้าเนี่ยถามว่าไม่ผิดแน่นะว่าเจอพ่อชมพู่เก้าโมงยี่สิบคุณธนกิจบอกผมเจอบนถนนมันจะผิดได้ยังไงก็ผมออกบ้านแปดโมงครึ่งแล้วเขาถีบไอ้รถไถมาถูกไหมฮะเขาบอกตอนเช้าเนี่ยเอาแหละผมเนี่ยไปแวะซื้อน้ำแข็งที่ร้านร้านหนึ่งที่เราจำลองให้ดูทางซ้ายมือเนี่ยนะฮะห่างจากบ้านร้อยเมตรตอนผมซื้อน้ำแข็งเนี่ยมันตอนประมาณแปดโมงสามสิบเจ็ดแล้วหลังจากนั้นผมก็ขับแต่แต่แต่แท็มาเนี่ยนะฮะจนมาจ้าเอ๋กับพ่อชมพู่กำลังจะไปนาตอนเก้าโมงยี่สิบกำลังจะไปนา คุณธนกิจก็เลยเปิดใจกับอมรินทร์ทีวีเนี่ยนะฮะว่า ผมพูดในสิ่งที่ผมต้องพูด ส่วนการแต่งกายพ่อน้องชมพู่ผมจำไม่ได้ จะเสื้อส้มหรือไม่เสื้อส้มผมไม่รู้ คุณธนกฤษยังบอกว่ากรณีที่พ่อแม่น้องชมพู่สงสัยว่าลุงพลเป็นคนร้ายผมไม่เชื่อว่าลุงพลจะก่อเหตุมันเป็นไปไม่ได้ผมสงสารลุงพล แต่ผมสงสัยพ่อชมพู่ ที่ผมยอมออกมาเปิดใจกับอมรินทร์ทีวีในวันนี้เป็นครั้งแรกและที่เดียวเนื่องจากว่าเหตุการณ์ที่ผมเห็นผมก็ต้องพูด อีกทั้งผมยังสงสัยด้วยว่านะฮะคือมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้อย่างไรฝากไปถึงคนร้ายตัวจริง ออกมารับสารภาพอย่าปล่อยเวลาให้เนิ่นนานชาวบ้านจะเดือดร้อนอย่ามัวแสดงละครฟังเสียงสามีผู้ใหญ่บ้านขัวสูงฮะ
สามโมงเกือบสามโมงครึ่งแล้วจุดที่สวนทางก็ ใกล้จะถึงที่นา
เลยสะพานไปหน่อย
เลยสะพานไปหน่อยหนึ่งที่สวนกับพ่อชมพู่ก็เลยสะพานไปหน่อยหนึ่งก็ไปยักหน้าใส่กัน
เป็นไปได้ไหมครับที่ออกจากบ้านเจ็ดโมงครึ่งแล้วจะมาถึงตอนนั้นเก้าโมง
โอ้ยไม่ไม่เป็นไปไม่ได้ impossible อ่าเป็นไปไม่ได้แน่นอน คิดถึงแค่แค่กอกออกมาประมาณนึงเออไม่ถึงกันแค่ห้าร้อยเมตรนะคิดถึง
อืม
สามโมงเช้าแล้วไง
ครับโอ้แสดงว่าเป็นไปไม่ได้เลย
อืมโอ้ไม่ได้ถ้าว่าออกมาเจ็ดโมงไปถึงแค่นั้นเลยต้องโอ้
เราสงสัยไหมพี่
ก็ สงสัยอยู่นะ
อืม
คิดว่าสงสัยมีผู้ใหญ่มีอะไรเรียกเข้ามาผมดูแล้วทำไมไม่ขึ้นไปดูศพลูกดูรองเท้าลูกตามที่ทุกคนบอกเออ ว่าเป็นลูกของตัวเองเปล่า
ครับ
อืมทำไมไม่ขึ้นไปดู
คุณผู้ชมฮะผมถึงได้บอกว่าวันนี้ คือคุณพ่อเนี่ยเราก็ต้องให้เกียรติคุณพ่อของน้องชมพู่ด้วยนะฮะเพราะคุณพ่อยืนยันว่าอยู่นาตลอดจน สิบโมงยี่สิบเนี่ยคุณพ่อรู้จักคุณแม่ว่าคุณแม่โทรศัพท์มาเอาลูกหาย ซึ่งกลายเป็นว่าวันนี้คำถามคือคุณธนกิจบอกว่า ไปเจอพ่อ เก้าโมงยี่สิบบนถนน ถ้าบอกว่าอยู่นาจริงเนี่ยนะฮะเอ้าทำไมขับรถไถมาอยู่บนถนนอีกนึกออกไหมฮะทำไมไม่อยู่ที่นาเพราะถ้าบอกลูกหายตอน สิบโมงยี่สิบสอง ไอ้ตอนนั้นเนี่ยมันควรจะไปโผล่บนถนนตอน สิบโมงยี่สิบสอง ถูกไหมฮะแต่ปรากฏว่าพ่อจะมาโผล่บนถนนตอนเก้าโมงยี่สิบ
เก้าโมง
แล้วตอน เก้าโมงยี่สิบ คือพ่อกำลังมุ่งหน้าไปนา
ไปนา
มันจึงเกิดคำถามว่าพ่อทำไมเพิ่งไปนาบ้านพ่อชมพู่กับท้องนาที่จะไปทำเนี่ยมันไม่ไกลกันเลย
อืม
คุณผู้ชมฮะและปรากฏว่าคุณธนกิจเจอพ่อบนถนนยังไม่พอปรากฏว่าวันนี้อมรินทร์ทีวีไปเจออีกคนหนึ่งฮะชื่อว่าคุณชยานันท์เป็นแม่ค้าขายอาหารบ้านกกอกอยู่เยื้องๆกับทางเข้าบ้านน้องชมพู่ บอกกับทางอมรินทร์ทีวีว่าเห็นพ่อชมพู่ขับรถไถกี่โมงฝ้าย
ระยะเวลาช่วงนั้นตัวเองจำแน่นอนไม่ได้เพราะไม่ได้ดูนาฬิกาแต่มั่นใจว่าไม่ใช่ระยะเวลาเจ็ดโมงครึ่งมั่นใจว่ามันเกินแปดโมงไปแล้วคือเป็นช่วงสายชาวบงชาวบ้านเนี่ยออกไปทำนาหมดแล้วหลังแปดโมงแน่นอนแต่ไม่แน่ใจนะคะว่าแปดโมงเท่าไหร่หรืออาจจะเป็นเก้าโมงเจ้าตัวเนี่ยจำไม่ได้จริงๆแต่วันนั้นเนี่ยเห็นรถไถของพ่อสีส้มแค่รอบเดียวคือช่วงที่กำลังออกจากปากซอยบ้านถามว่าจำได้ไหมคุณพ่อใส่เสื้อสีอะไรคุณชยานันท์บอกว่ามันนานละจำไม่ได้ค่ะ
นั่นหมายความว่าถ้าพ่อบอกว่าอยู่นาตั้งแต่เช้า เจ็ดโมงยี่สิบ คนนี้คืออีกคนหนึ่งที่บอกพ่ออยู่แถวกกอก
ค่ะ
แล้วก็เพิ่งออกตอน
หลังแปดโมง
อ่ะเห็นไหมฮะฟังเสียงคนนี้อีกคนหนึ่งฮะ
ก็นานแล้วเนาะเราก็จำไม่ได้เราคือเห็นผ่านๆไงเราก็ไม่ได้สังเกตอะไรมากไง
อืม
คือรู้แค่ว่าเออรถไถคนนี้คนนี้อย่างเงี้ย
ครับ
ไม่ไวค่ะเพราะว่าชะลอออกมาตรงโค้งนี่ก็ไปเรื่อย
อ๋อแกก็ไปเรื่อยๆแล้วตอนนั้นแกเราเห็นเนี่ยกี่รอบตอนที่แกขับออกไป
ๆรอบเดียวอะค่ะ
รอบเดียวพอเขาออกไปแล้วเนี่ยเขากลับมาอีกประมาณกี่โมงตอนนั้นเราเห็นไหมครับ
ไม่เห็นค่ะ
คือที่เราไม่เห็นเพราะเรา
เราไม่อยู่หน้าบ้านด้วย
อ๋อตอนนั้นเราไม่ได้อยู่หน้าบ้านเราก็เลยจังหวะนั้นก็เลยไม่เห็น
จ้ะ
เรามาเห็นอีกทีหนึ่งตอนไหน